สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ อี Podcast Podcast สำหรับพวกเราทุกคนชาวเด็ก เอ อี นะคะ ก็วันนี้จะเรียกว่าเป็น episode พิเศษก็ก็ได้เนาะ เพราะว่า อี พี นี้นะคะ เราจัดทำมาเฉพาะ เรียกว่าจัดทำมาเพื่อน้องๆเด็กผู้หญิงในภาคเราโดยเฉพาะนะคะ ก็นั่นแหละ ชื่อ อี พี นี้ก็คือผู้หญิงถึงผู้หญิงดังนั้นพวกพี่ก็เลยยกเซตพิธีกรใหม่ทั้งหมดดีดพวกผู้ชายออกไปนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราทุกคนผู้หญิงสามารถเม้าท์มอยกันได้เต็มที่นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวละครกันก่อนเลยนะคะ ก็วันนี้พี่แก้วนะคะ จะทำหน้าที่เป็น เอ็ม ซี สำหรับ อี พี นี้นะคะ อ่ะคนต่อไป
ค่ะ ก็ <laughs> ต่อพี่มะเหมี่ยวนะคะ อาจจะคุ้นเคยกันดีแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเลย
อ่าพี่แซนนะคะก็ร้านเจแซนขายคำใบนั่นแหละ
เออคุ้นเคยกันอยู่
เย่
เจแฟนครับ
ชื่อซิ่วเฟิร์นนะคะ
ค่ะพี่ซิวเฟิร์นอ่ะอ่ะต่อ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 
ค่ะพี่ ค่ะ พี่วินนะคะ
ขอโทษขอโทษ
สวัสดีค่ะ
ก็คนสุดท้ายพี่อันเนาะ คนสุดท้ายก็คุ้นเคยกันอยู่เคยมาออก อี พี หอในนอกนะคะ ก็นั่นแหละ นี่ก็คือจะเป็นรุ่นพี่ผู้หญิงของ เอ อี ยี่สิบแปด ทั้งหมดเลยนะคะ ก็วันนี้เรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันเพื่อ อี พี นี้โดยเฉพาะกันเลยนะคะ อ่ะ ก่อนอื่น อย่างที่เราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่า วิศวะเนี่ยคืออัตราส่วนของผู้หญิงกับผู้ชายมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันใช่ไหมผู้หญิงมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นประชากรส่วนน้อยนะคะ ก็อยากจะถามพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราตัดสินใจเข้ามาเรียนวิศวะ คือมันก็อาจจะเป็นเหตุผลทางด้านวิชาการด้วยเนาะ แต่ว่าอะไรทำให้เราที่แบบว่าอยากจะมาเรียนวิศวะในขณะที่เรารู้ว่าถ้าเราเข้ามาเราจะเป็นประชากรส่วนน้อย
อืม
เอาแบบเรียวๆหรือเอาแบบ
อันนี้ขอ เออ
เอาแบบเรียวๆหรือเอาแบบลบแบบสวยๆหน่อย
เรียว เรียวเรียวไปเลยแล้วกัน
เรียวเลย
รายการเราแบบเรียวไม่มีอะไรปิดบังแล้วตอนนี้
ก็ที่ตัดสินใจเรียนอันนี้เพราะว่าคะแนนถึงอืม
อืม เออ แต่มันก็เหตุผลมันก็
คะแนนถึงอย่างหนึ่งเลย
เหตุผลมันก็น่าจะคล้ายๆกันมั้ง อืม
อืมคะแนนมันถึงอยู่ตรงนี้แล้วก็มันโอเคกับวิชาพวกคำนวณอะไรอย่างนี้มากกว่าวิชาเอ่อเคมีหรือชีวะอย่างเงี้ยก็มาคิดว่าอะไรประมาณนี้
อืม แล้วตอนที่รู้ตัวว่าติดเนี่ย ค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับการปรับตัวในสังคมใหม่ไหม
ตอนนั้นไม่กังวลนะตอนนั้นตื่นเต้นมากกว่าเย่มหาลัยแล้วอะไรแบบนั้น
อืม ถ้าอย่างอย่างแฟนนี่คือสหหรือหญิงล้วนนะ
สหสห
อืม
อ่า
ก็เอาเป็นว่าบอกไว้ก่อนว่า ถ้าอย่างพี่เงี้ยก็มาจากหญิงล้วนของพี่วินก็หญิงล้วนใช่ไหม ที่เหลือน่าจะสหไหม
สหนี่สห
ใช่สหสห
เออแต่คือพอเทียบเทียบกันแล้วคือในมัธยมอ่ะสหของโรงเรียนสหผู้หญิงกับผู้ชายมันก็จำนวนมันก็ไม่ค่อยต่างกันเยอะป่ะ
ใช่ใช่มันก็จะแบบพอๆกันอาจจะมีผู้ชายเยอะกว่านิดนึงแต่แบบมันก็จะมีผู้หญิง อยู่แบบพอสมควร
เหมือนแล้วแต่แล้วแต่ห้องด้วยอ่ะ
เออ
แล้วแต่
อืม
เออ
สายอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่พอเข้ามานี่ก็แอบรู้สึกตกใจนิดนึงนะตอนแรกที่ตอนแรกที่แบบเข้ามาแนะนำตัวในกลุ่มอะไรใช่ปะคือนี่เว้ยแบบหาเพื่อนแบบหาเพื่อนผู้หญิงอะคือเก็ตปะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็อยากแบบมีเพื่อนผู้หญิงอะคือตอนนั้นจำได้เลยว่าไล่ดูโน้ตแล้วก็แบบนั่งนับจำนวนแบบผู้หญิงว่ามีกี่คนอะแล้วก็แบบเห็นจำนวนแล้วก็คือใจแป้วสั่นๆแบบเชี่ยมีแค่นี้กันเองเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพยายามเข้ากดเข้าไปดูในโน้ตแบบเกือบทุกวันว่าแบบ จะมีมาเพิ่มไหมนะจะมีมาเพิ่มไหมนะสรุปก็คือมีไม่ถึงสิบคนมีกันอยู่แค่นี้จริง
มันก็ส่วนน้อยอ่ะเออ
ๆแต่ก็ เออใช่ แต่ก็พูดถึงเรื่องการปรับตัวอะไรอย่างนี้ก็ สำหรับสำหรับนี่นี่ว่าแบบมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ คนอื่นคิดว่าไง
อืม
แบบ
อืมก็ไม่ไม่อะไร
อืมก็ไม่ได้ยากอะ
เพราะว่าเพื่อนผู้ชายเขาก็ดูทรีตเรา โอเค
โอเคก็ friendly
เออ <laughs> ไม่ถึงกับดีแต่ก็โอเคแบบโอเคคือคือคือรู้สึกว่ามันไม่ได้มองเราเป็นผู้หญิงอะไรเว้ย จริงๆแล้วแล้วถ้าแล้วสมมติสมมติคนที่มาจากโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยแบบมีอะไรต้องปรับตัวเยอะปะเพราะว่ามาจากสหะแต่ก็มีเพื่อนผู้ชายมาบ้างอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าปรับตัวเยอะมากเลยนะ คือแบบคือแบบด้วยความที่แบบเราอยู่หญิงล้วนตั้งแต่ประถมอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบแบบถึงประถมถึงมปลายอย่างเงี้ยคือแบบมันก็แบบไม่มีเพื่อนผู้ชายเลย นั่นแหละ <laughs> ปรับตัวเยอะมาก
อืมอืมอย่างวินนี่คือต้องแบบมีอะไรบ้างแบบต้องปรับอะไรบ้างอยากรู้อยากรู้
อยากรู้อ่ะก็ ก็แบบไม่ไม่ก็ไม่ต้องสนใจว่าแบบเออเขาเป็นเพศไหนอะไรแบบเนี้ยเออก็แบบสบาย
เออ
อื
สบายอ่ะ
ม
อืม
อ่า
แล้วแบบว่าถ้าอาจริงคือถ้าอย่างของเรากับวินเนี้ยก็หญิงล้วนใช่ไหมแต่ว่าคือเอาตรงๆก็คือวินค่อนข้างที่จะเรียบร้อยกว่าเราเนี้ยคือของเราก็ค่อนข้างที่จะโผงผางหน่อยมันก็ เราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่คือถ้าสมมติเป็นอย่างของวินเนี้ยตอนที่จะแบบว่าเข้าหาเพื่อนผู้ชายแบบว่าตอนแรกๆเนี้ยแบบว่าอายไหมแบบว่าเขินๆหน่อยไหม
เออใช่มันจะเขินนะเพราะแบบมันไม่เคยคุยอ่ะ
เออ
เออ
อ๋อ
แต่ก็นั่นแหละก็ถ้าใครที่ขี้อายก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่า เรื่อยๆไปเดี๋ยวมันก็จะปรับตัวได้เองถึงอาจจะไม่ได้เร็วเท่าคนอื่นแต่ว่า ยังไงมันก็มีเพื่อนอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
และอย่างคนอื่นเนี้ยเอออย่างอันอันก็มาจากสหใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม
แต่คือของของอันก็ไม่ได้ปรับตัวเยอะใช่ไหมหรือว่ายังไง
เออ ไม่มากเพราะว่าเอออันเข้ารอบแรกอะที่เป็นรอบ port อะไม่ได้ใช้คะแนน เออ
อ๋อ
ก็ มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนค่ายสอนอย่างเงี้ย ก็แบบเป็นเพื่อนผู้ชายอยู่แล้วที่รู้จักกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ปรับอะไรมากเพราะว่าก็คุยกับเพื่อนคนเนี้ยตั้งแต่แรกๆเลย อืมแบบ
อืม
มีเพื่อนผู้ชายบ้างอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องปรับอะไรเยอะ ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือน ผู้ชายผู้หญิงมันก็มันก็คือเพื่อนอ่ะมันไม่ต้องมีมันต้องไม่ต้องแบ่งเพศอ่ะเออก็เลยไม่ต้องปรับอะไรมากเพราะว่าคิดอย่างนี้อยู่แล้ว
เออเอออันนี้นี่เหมือนกันนี่เหมือนกันแบบว่าคือส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงคิดว่าเป็นเพื่อนก็เลยแบบ ปรับตัวแบบรู้สึกมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
เออใช่มีอีกเรื่องของเราก็คือหญิงล้วนใช่ไหมคือหญิงล้วนมันก็จะเจอหน้าแต่แบบผู้หญิงอ่ะตลอดเวลาแล้วคือ คือเราไม่รู้นะว่าสหเป็นไหมแต่ว่าของหญิงล้วนคือ คือมันเล่นถึงเนื้อถึงตัวกันอ่ะ
ใช่ใช่
คือแบบถึงเออถึงเนื้อถึงตัวในที่นี้คือแบบว่า แบบว่าถึงจริงๆอ่ะ
<laughs>
แล้วทีเนี้ยพอพอเวลาเราเข้ามาในคณะใหม่ๆคือคือเราต้องท่องอยู่ในหัวตลอดเวลาว่ามึงนั่นคือเป็นผู้ชายเราไม่สามารถเล่นเหมือนในโรงเรียนสมัยมัธยมได้เงี้ยคือ คือมันต้องแบบมันเหมือนต้องปรับนิสัยเราไปด้วยอ่ะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่า
เฮ้ย
เออเพราะว่าเดิมทีเราเป็นคนแบบว่าชอบแกล้งเพื่อนไงแล้วคือมันก็แกล้งแบบถึงเนื้อถึงตัวแล้วคือพอมันมาอยู่กับเพื่อนผู้ชายมันก็จะเล่นเหมือนเดิมไม่ได้ไง
อืม
แต่อันนี้คือสหไม่เป็นใช่ไหมหรือเป็น
สหก็เป็นนะ จริงก็เคยเคยก็เคยเห็นเหมือนกันเพื่อนก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงเนื้อถึงตัวก็มีแบบบางทีผู้หญิงก็แบบไปแกล้งผู้ชายอย่างนี้ก็มีนะถึงเนื้อถึงตัวเลยอะ แต่ผู้ชายไม่ไม่ไม่ถึงเนื้อถึงตัวผู้หญิงนะแต่ผู้หญิงก็ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะผู้หญิงแกล้งหมดอะถึงเนื้อถึงตัว
โอ้
อืม
เออว่ะ อืมแต่แต่พี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเห็นเป็นผู้หญิงก็จะเล่นอะไรอย่างนี้มากกว่า
เอาเป็นว่า topic เรื่องการปรับตัวก็
ก็ไม่ไม่เออประมาณนี้เออก็เพื่อนก็แบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็มองเป็นเพื่อนก็แบบ
สรุปก็ง่าย
คือจะพูดว่าไงดี
ๆมันอยู่ๆไปมันก็ชินอ่ะ
เออเออใช่ใช่เดี๋ยวมันก็ชินไปเองเดี๋ยวก็แบบก็จะค่อยๆปรับตัวไปได้ สำหรับบางคนที่อาจจะแบบรู้สึกว่ามันยากหน่อยก็ก็แบบค่อยๆไปไม่ต้อง ไม่ต้องไปแบบเครียดอะไรอย่างนี้ ใช่
เอาเป็นว่าไหนๆวันนี้เราก็มีแต่ผู้หญิงแล้วเรามาเมาส์เพื่อนผู้ชายในภาคเราดีกว่าเออ
นินเมาส์เออ มันมีอะไรให้เมาส์บ้างวะ
เมาส์ เมาส์เพื่อนในภาคมาก่อนดีกว่า เอออยากรู้ว่าผู้หญิงเนี้ยเป็นไหมว่าแบบแยกหน้าผู้ชายไม่ค่อยออก
เฮ้ยเป็น
เป็น
อันนี้นี่ไม่ไม่
เป็นเป็น
เป็น
เป็นเหมือนกัน
<laughs> ไม่ใช่แยกไม่ออกแค่ผู้ชายนี่รู้สึกว่าเป็นคนความจำสั้นแบบจำเพื่อนใหม่ๆไม่ค่อยได้
เป็นคนแบบไม่ค่อยจำหน้าใครอ่ะเออ
เออจริงจริง
เออเออ
จำไม่ได้เลยนะแต่ว่าแป๊บนึงนะ
คือบางคน เออ
ขอเวลานึกก่อน
จริงๆอันนี้เป็นอันนี้เป็น แล้วก็คือแล้วก็คือผู้ชายมันเยอะมากแบบจำได้ว่าแบบบางคนแล้วบางคนแบบผู้ชายแบบไม่ค่อยพูดอย่างนี้ใช่ปะแล้วบางครั้งเหมือนแบบการเขาสุ่มมาให้อยู่แบบกลุ่มเดียวกันน่ะแล้วก็จำไม่ได้อะก็เรียกไปแบบ แกแกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรียกแกแกอย่างเงี้ยจนจบงานอ่ะแล้วก็แบบไม่รู้ว่าชื่ออะไรแล้วก็ไม่กล้าถามเลยว่าชื่ออะไร
แก ใช่แกแบบไม่
เออเราก็ชอบจำไม่ได้แล้วแบบอะไรนะแก้วชอบถามว่าเอ้ยคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรแล้วแบบเราจำชื่อเขาไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมก็จะแบบอ่าหลักๆ
อืม เออ
เออ
เอ้ยอันนี้เพิ่งรู้ว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน
คือบอกว่าผู้ชายภาคเราอ่ะคือของรุ่นยี่แปดเรารู้สึกว่ามันจะมีทรงคล้ายๆกันอ่ะทรงมันจะแบบว่าสูงสูงผอมๆแล้วแบบ
<laughs> สูงสูง
เออจะรูดจะรูดแล้วตอนเข้ามาแรกๆรู้สึกว่าหน้าไม่เหมือนกันทุกคนเลยว่ะ
จริงเอออันนี้จริง
คือแบบมองด้านหลังเราแยกไม่ออกอ่ะ
ก็คือพยายามไม่ทักใครสุ่มสี่สุ่มห้าต้องมองแบบชัดๆก่อนว่าใช่ไหมแบบอืมอืมหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
เออ
ยิ่งแบบตอนแรกมันเป็นออนไลน์ใช่ปะเราก็แบบมองมาจากมองจากรูปในไลน์กับตัวจริงเว้ย
มองจะ
<laughs> มันแบบมันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นอะ
ไม่ตรงปก
เออไม่ตรงปก
อ่ะเรามา
แบบ
มามอยกันต่อ ถ้าสมมุติว่าอย่างความสัมพันธ์ของเพื่อนอย่างเงี้ย อันเนี้ยไล่ถามทีละคนเลยว่ามีเพื่อนผู้ชายคนไหนไหมที่แบบว่ามีวีรกรรมที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะตราตรึงอ่ะ
ตราตรึงเหรอ
เออเช่นแบบเวลาทำงานกลุ่มด้วยกันหรือว่า ไปเลี้ยงสายทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยหรือว่าเอาคนที่แบบว่ามอง ครั้งแรกก็จำได้เลยอ่ะ
โหคำถามยากจัง
เออ ย้อนคิดไปแป๊บนึง
ถ้าเป็นของ
อืมมันไม่โดนกับตัวเองอะแต่ก็ก็แชมป์อะ
<laughs>
<laughs> มันมันมันไม่ใช่แบบ
ว่า ไตเติ้ลลี
กับกับตัวเองเป็นส่วนสูงแต่ส่วนตัวแต่ก็อืมก็แชมป์อะอืมเห็นแล้วก็อ่ะอ๋อคนนี้แหละเออ
เออเออไอแชมป์มันเสียงดังอะ
ว่าเอกลักษณ์ อย่างเอกลักษณ์เลย
อ๋อเออนี่นี่ก็พอจำแชมป์ได้คนแรกๆเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้แหละมันออกไปร้องเพลงอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะแล้วคือลูกคอแบบสิบระดับอ่ะงงนะ
เออเออเออ
เอออ๋ออันนั้น
เออ
เออเออใช่จำได้
อ๋ออ๋อเอออันนั้น
อ๋อเออเออจำแชมป์
จำได้
จำได้
ได้เหมือนกันเออ
จำแม่นมากอันนั้นอะ
จำได้แต่จำไม่ได้ว่าชื่อแชมป์อะ แย่ปะ
จำได้
<laughs> พี่เฟิร์น
จำจำเออจำแชมป์ได้เพราะว่าอยู่กลุ่มตอนนั้นกลุ่มกลุ่มด้วยกันแล้วพี่เขาชอบแบบแกล้งให้แบบกินเหล้าอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนั้นอยู่กับพี่เฟิร์นเหมือนกัน
อาจจะอย่างของอันเนี้ยรู้จักแชมป์มาก่อนใช่ไหม
อ๋อเออคือเรียนจุฬาภรณ์เหมือนกันเว้ยแต่ว่ามันคนละจังหวัดเออแต่มันเรียนเดียวกันแล้วอย่างเงี้ยมี
อ๋อ
เคยเจอหน้าเพราะแบบมีแบบพอไปแข่งอะไรเงี้ย ลง เรื่องไงมันเป็นเครืออะไรเงี้ยเหมือนว่าไปแข่ง แข่งอะไรสักอย่างฟิสิกส์สับมั้งเออก็เลยเคยเห็นหน้าแต่ว่าไม่เคยทัก เคยเห็นหน้าเฉยๆเออ
อ๋อ
เอาจริงว่าเห็นตอนนั้นนึกว่าแชมป์เป็นคนแบบ เงียบๆอะไอ้
โอ้โห
โอ้โหอันนี้คืออันนี้คือตรงข้ามเลยตรงตรงข้ามตรงข้าม
แบบเรียกว่าหน้ามือกันหลังตีน
แต่ว่าตอนที่ คือสอบสัมภาษณ์
อ่ะ
ก็เจอแชมป์เว้ย ก็ไม่ได้ทักกันแต่เพิ่งมาทักกันตอนที่เรียนนี่ตอนนี้เข้ามอแหละเออไอแชมป์ก็มาทักื
อ ม
ว่าแบบเนี่ยจำได้ เคยเจอแบบนานแล้วแบบเจอบ่อยด้วย เออไปงานไหนก็เจอตอนมันสอบสัมภาษณ์ก็เจออะไรเงี้ยเออยามมันก็เลยมาทักก่อน แต่แชมป์แม่งขี้แซวเกินแซวทุกอย่าง เกี่ยวกับกู
ก็คือแซวแซวตั้งแต่รู้จักกันครั้งแรก
เออจริงจริงจริง
เออใช่แซวตั้งแต่จากกันครั้งแรกเออ
อ๋อ
อืม
ของจริง กูก็
เฮ้ย
วันนี้ก็
งงมาก
เพิ่งรู้
คือเมาส์ได้เต็มที่
ไป ไหนนะ
เออ
เรียบร้อย
มีเพื่อนผู้ชายคนไหนอยากเมาส์อีกไหมแบบว่า
แต่ก็
เรื่องของเพื่อนผู้ชาย จริงๆภาคจริงๆผู้ชายภาคเรามันก็ มันก็จะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เอกลักษณ์ ในคนละด้านกันอะ
อืม
จริง
แต่มีคนหนึ่งที่คุยง่ายก็ก็บีมอะบีมบ่อยอะ แรกๆนะ
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่
เหมือนตอนนั้นเคยไปเอออะไรเออมันเป็นจีมั้งไป นั่งอยู่จีเดียวกับบีมแล้วตอนนั้นกลับบีเอสกับบีมด้วย บีมนี่คือเป็นสายที่แบบพูดเยอะๆนะตอนนั้นตอนนั้นเหมือนว่าพี่เขาให้กินได้ไงกินเหล้าอ่าบีมก็คือ
อืม
พูดเยอะมากนะตอนแรกก็ไปก่อนเลยจ้าไปเร็วมากบีมไปแล้วไม่กลับ นะ
<laughs> ไอ้บีม เพราะว่าตอนนั้น
ก็ใช่ ไปเลี้ยงของภาคอ่ะ เออใช่แล้วนั้นคืออยู่กับบีมด้วยกับมะเหมี่ยว ใช่ปะมะเหมี่ยวน่าจะใช่
เออใช่ใช่ใช่ตอนนั้นเราอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเอ้ยเรานั่งโต๊ะเดียวกันป่ะ
เออเรานั่งไปเดียวกัน
เออใช่มะเหมี่ยว ทาโร่จะเป็นคนที่กินคอแข็งอ่ะเออแต่บีมนี่คือพูดเยอะเน้นพูดเยอะนะแต่ว่าไปเร็ว
<laughs> พูดเยอะไปเร็ว
มันมานั่งฟังย้อนหลังนี่กำหมัดเลย
ถ้าอยู่ เกิดเพราะพูดอะไรวะคือตอนนั้นนั่งคุยกันอยู่แล้วกับทาโร่กับบีมอย่างเงี้ยคือบีมกับทาโร่นี่คือแบบ นะ กินเยอะมาก
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นเหมือนเขาให้ยกแบบ แบบ ไล่กันไปอะปะแล้วก็ถ้าถ้ามันเหลือคนอื่นก็จะต้องกินต่ออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็คือ
รู้สึกเหมือนแบบพยายามยกให้เยอะอะ
<laughs> ใช่
แล้วก็ไปก่อนเลย
กินจนกว่า เราเองเดี๋ยวเรากินให้
เออเออใช่ใช่บีมบีม
ประมาณเนี้ยคนเนี้ย ใช่
นั่นแหละมันก็จะเป็นแบบว่าสุภาพบุรุษเสียสละในวันแรก
วันหลังๆมาก็
ๆโยนขี้
นะคะ <laughs> นะคะเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่ามันเป็นยังไง ไอ้ผู้ชายพวกนี้นะนะ
คนอื่นที่ไม่ได้พูดถึงก็วีรกรรมเยอะ เดี๋ยวเราให้น้องๆมาเจอกันแล้วเดี๋ยวจะ ไล่เรียงคนเลย
สิอยากรู้คนไหนเป็นพิเศษทักมาได้ มีใครอีกอ่ะ
เปล่าอ่ะถ้าเด่นๆก็น่าจะมีแค่นี้มั้ง
อืม
เราไปนอกคณะมั้งไหม
นอกคณะเลยเหรอ
แบบว่าเมาผู้ชายนอกคณะ
หมายถึง อ๋อบริหารแล้วละ
เราไม่รู้คือคือจริงๆคือ คือเราก็ไม่ใช่แบบว่าสายส่องขนาดนั้นแต่ก็จะพอรู้กิตติศัพท์ของคณะอื่นมาบ้างอะไรเงี้ย
เออก็เขาบอกว่าแบบบริหารเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะน้องๆจะบอกว่าผู้ชายด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็ดีแล้วก็อยู่ใกล้ๆคณะเราด้วย
อืมฮึ
ก็เผื่อ
จริงๆจริงๆเอาตรงๆวิทวะก็ค่อนข้างที่จะ
เออแต่เออ
หน้าตาก็ดีกว่ามาตรฐานนะในความรู้สึกเราอะ
ก็โอเคแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเพื่อนได้ปะมันไม่ค่อยได้ อะไรเท่าไหร่
เออมันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วมันเลยแบบว่า <laughs> อ๋อหล่อเหรอแต่กูรู้ไส้รู้พุงมึงหมดแล้ว
มันมันกลายเป็นไม่หล่อเพราะว่ามันเป็นเพื่อนเราเว้ย
<laughs>
อย่างอย่างไตเติ้ลลี่อ่ะอันนี้ขอเมาส์เลยมีแต่คนแบบบอกว่ามันหล่อมันหน้าตาดีมึงต้องลองมาอยู่กับมันเว้ย ไอ้เหี้ยมุกก็แป๊กอะไรก็ไม่รู้กูแบบหล่อเหรอวะเอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยใครอยากได้เอาไปเลย แบบ ไม่ไหวจริง น้องๆจะรู้จักกันไหมวะไตเติ้ลลี่
ก็นั่นแหละสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็คาดหวังว่าปีหนึ่งฉันจะหาแฟนให้ได้พี่ก็พูดเลยว่าคือมันก็หาได้แต่มันก็ ยาก มันก็ไม่ใช่ยากหรอกแต่ว่า
อืม
ก็นั่นแหละมันก็คนมันก็หลากหลายก็ดูดีๆแล้วกันนะ
ใช่ใช่ก็ดูกันดีๆน้องเขาจะต้องการคำแนะนำแบบไหนอีกวะ อันนี้เรา
เราก็
อืม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็แนะนำไปในหลายๆด้านแล้วกัน
อ่าฮะ เอ้ยเออนี่นี่ก็ว่าดีแบบอยากให้น้องๆแบบตั้งกลุ่มเฉพาะผู้หญิงขึ้นมาก็ได้เผื่อแบบเอาไว้คุยกันอะไรเงี้ย เราก็มีแต่ว่าเราแบบมีช้าหน่อยเนาะใช่ปะรุ่นเราอะ
อืม ใช่
ใช่
อืมใช่
มีใครอยากฝากอะไรถึงน้องๆผู้หญิงไหม
อืม
แต่ว่าไม่ต้องเป็นเรื่องแบบว่าเฉพาะผู้หญิงก็ได้ก็เรื่องรวมๆก็ได้
ฝากไงดี
อ่ะงั้นเราพูดก่อน
ก็ เออ
อ่ะอ่ะเอามาเหมียวไป
เออเออเหรอเลยเลยเหรอคิดยังไม่ออกเลยเดี๋ยวนะแก้ก่อนเลยแก้ก่อน
ก็เอาเป็นว่าก็นั่นแหละก็เหมือน part แรกที่พูดไปเรื่องการปรับตัวก็ อย่าไปมองเขาว่าเอ้ยผู้ชายอะไรเงี้ยอย่าไป ยึดติดกับอีผู้ชายวิทวาแม่งเชี่ยอะไรเงี้ยคือ คือมันก็คนหลากหลายแล้วก็เลือกคบดีๆอย่างเงี้ยถ้าอย่างเพื่อนในภาคเราคือคนมันน้อยอย่าง มันก็จะพอแบบว่าคัดคนไปในในส่วนหนึ่งเงี้ยก็ ดูดีๆก็ผู้ชายก็พึ่งได้ในบางเรื่องเนาะก็ คุยกับเขาได้อย่าไปมองว่าแบบคนละเพศกันอะไรเงี้ยไม่สนิทกันอะไรเงี้ย
อืมอืม เห็นด้วยเห็นด้วย เดี๋ยวก่อนนะ
อือหือ
มีคนมีคนอื่นอยากพูดก่อนปะ
คิดไม่ออก
เรื่องทั่วไปก็ได้หรือว่าจะแบบว่า
คิดไม่ออก
พูดต้อนรับน้องๆผู้หญิงก็ได้ อ่ะงั้นพูดต่อก็ได้ <laughs> ก็เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็เป็น อี พี สั้นๆ ก็น่าจะฟังสบายๆกันเนาะ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ ก็ไม่ใช่แค่น้องผู้หญิงแหละ น้องผู้ชายก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ก็พี่ๆทุกคนก็ใจดีเนาะ ให้คำปรึกษาได้ในบางเรื่องยกเว้นเรื่องเงินเนาะ เพราะว่าพี่ก็ยังเอาตัวเองไม่ค่อยรอดกับเรื่องเรียนเหมือนกัน ก็น้องๆผู้หญิง
อ่ะเรื่องเงินแหละเออ
น้องๆผู้หญิงถ้าสมมุติว่ามีเรื่องไหนไม่กล้าปรึกษารุ่นพี่ผู้ชายคนอื่นก็เนี่ยแหละของคนเนี้ยปรึกษาได้นะคะ ก็พร้อมให้คำปรึกษาตลอ่ด
ใช ใช่ทักมาได้ตลอดเลยเออแล้วก็อยากแบบพูดถึงเรื่องแบบ
ใช่
การระมัดระวังตัวอะไรนิดนึง แบบเพราะเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ เพราะว่าช่วงมหาลัยเราก็ต้องแบบไปไหนมาไหนคนเดียวแบบมีอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็มีอิสระในการใช้ชีวิตจะไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้มากขึ้นใช่ปะก็อยากให้แบบว่าคอยดูแลตัวเอง
อืม
เพื่อนผู้ชายมันก็อาจจะคอยดูแลเราบ้างแหละแต่ว่าแบบหมายถึงแบบเวลาเดินทางไปไหนหรือว่าอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบ save ตัวเองกันหน่อย ในฐานะคนชอบใส่ขาสั้นขาสั้นอะไรเงี้ยก็ ระวังระวังกันบ้างอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ นะครับนะครับ
เออใช่มีอีกเรื่องหนึ่งคือเราก็ไม่ได้อยู่หอแถวนั้นหรอก ตรงงามห้าสิบสองหรืองามแถวๆนั้นอ่ะ
เออ เออใช่ใช่แถวแถวพวกอะไรวะคุณผู้หญิง จุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรสัก
เออซอย
อ๋อ
อย่างซอยคุณผู้หญิงเอออันนั้นอ่ะ
พวกวินมอไซค์ปะ
ใช่ใช่รู้สึกมันแบบว่าเออจะเดินทางกลับหอสมมติว่าใครพักแถวนั้นอะไรเงี้ยก็ คอยระวังตัวเองกันหน่อยเพราะว่ามันเหมือนมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะ
ใช่
อืม
แบบ
พวกโรคจิต
ช่วงนั้นมีบ่อยมากเรื่องวินมอไซค์ด้วยอะไรอย่างนี้
อืม ใช่
เออใช่ พูดถึงวินมอไซค์ไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้วินไอ้วินสีเขียวมันเขาจัดการปัญหาหรือยังแต่ว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็พยายามขึ้นแต่วินสีชมพูเนาะเพราะว่าวินสีชมพูมันเหมือนแบบว่า เป็นจะเรียกว่าเป็นวินของมอก็ได้เนี่ยวินสีเขียวเหมือนเป็นวินข้างนอกเนี่ยแล้วคือ เขาก็ไม่ได้คัดกรองคนอะเนาะคือ วินบางคนที่เคยมีข่าวก็จะมีพวกแบบว่า อ่า ล่วงละเมิดพวกเนี้ยก็ไม่ได้อยากจะให้น้องกลัวหรอกแต่ว่าก็เตือนๆกันไว้ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะ
อืม อุ้ยอยากพูดเรื่องจุดนิสิตอะอันนี้คือเราจะจบกันยังอะ
เอ้ยได้เลยได้เรื่อย
เออไม่รู้ว่าน้องซื้อชุดกันหน่อยหรือยังแต่ว่าถ้าสมมติว่าซื้อซื้อแล้วอ่ะก็อย่าเพิ่งแกะกระดุมออกแบบกระดุมกระดุมเสื้อเชิ้ตที่เขาเอาให้มา คือ <laughs> คือนี่แกะออกหมดทุกตัวเลยเว้ยแล้วคือต้องมานั่งสอดกระดุมเองทุกตัวทุกวันอะ คือแกะแกะไว้สักตัวสองตัวเอาไว้ใส่แบบเป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆแล้วก็แบบวันธรรมดาก็อาจจะแบบใส่เป็นกระดุมธรรมดาก็ได้มันง่ายดีมันสบายกว่าด้วย ก็ก็ไม่รู้ว่าต้องใส่กระดุมไปเพื่ออะไรเหมือนกันแต่แบบเล็บจะหักหมดแล้วเดี๋ยวทุกวันเนี้ย
เฮ้ยแต่ใช้เข็มกัดตัดดี
เออ
แนะนำเออเข็มกลัดไม่ก็ไอ้ที่ติด
นะ ใช่
ที่ติดกระดุมมันนั้นมันมีขายอยู่
เออเออที่ติดกระดุมเอออะไรประมาณนั้นก็ได้ แต่ก็แบบกระดุมนั้นมันก็ง่ายดี
อืม
อือฮึ
ใช่ ไม่มีอะไรแหละ ประมาณนี้
ก็ อืมก็ ใช้ชีวิต อย่างระมัดระวังมหาลัยก็ใช้ชีวิตเต็มที่นั่นแหละ มหาลัยมันก็มีอยู่แค่สี่ปี
อืมอืมใช่ ใช่ใช่ใช่อยากให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่อันนี้แบบว่าแบบว่าสำคัญไม่ใช่สำคัญคือแบบเป็นคำแนะนำที่อยากให้น้องๆทุกคน ว่าแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำเลยอะไรเงี้ยสมมติว่ามันมีอะไรกิจกรรมถ้าสมมติเป็นสายกิจกรรมก็หาพยายามหากิจกรรมทำเพราะมันมันมีเยอะเยอะมากๆจริงๆอะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องหาเองเพื่อที่จะทำอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
ก็ อืมมีอะไรก็ทักมาปรึกษาพี่ๆได้ พร้อมให้คำปรึกษากันทุกคนเลย แต่ละคนก็มีแบบประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ก็ทักมาได้นะคะเด็กๆทุกคน
อือฮึ ใช่ อี พี นี้ก็น่าจะจบลงตรงนี้มั้งมีใครจะฝากอะไรเพิ่มไหม
ประมาณนี้ อืม
โอเคงั้น พี่คิดว่า อี พี นี้เราน่าจะต้องจากกันที่ตรงนี้นะคะก็ ขอให้โชคดีกับการใช้ชีวิตมหาลัยแล้วก็เปิดเทอมมาก็ เรียนอย่างมีความสุขเล่นอย่างมีความสุขนะคะก็ อี พี นี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย